สวัสดีค่ะพี่น้อง ว้าย เบิ่ง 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 เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง จูลี่พ้ออีหยังนี่ เบิ่งดูล่ะ เบิ่งดูล่ะ ว้าว แม่นอีหยังล่ะเนี่ย หือ แม่นอีหยังล่ะเนี่ยพี่น้อง นี่ นี่ ผู้ใดรู้เม้นเข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่ ดอกใหญ่ดอกเม คัก ดอกคักกะด้อกะเดี้ย บานเท่ากระด้งนี่ล่ะค่ะ หัวก็เห็น Look like this one over there maybe. I don't know. <laughs> พระเอกลาวพ้อค่ะพี่น้อง พระเอกลาวพ้อ
Show the picture right there.
พระเอกลาวพ้อ ลาวไปเอิ้นจูลี่ วายวาย ฮ้องวายวาย มาเบิ่ง มาเบิ่งอันนี้ว่าซั่น <laughs> จูลี่ก็เลยฟ้าวออกมานี่ล่ะ สิมาถ่ายให้เบิ่ง No, nothing there. <laughs> เดี๋ยวมาได้ไกลๆ เห็นก้อนหินนึกว่าแม่นๆ ค่ะ นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่งลักษณะเขาค่ะพี่น้อง ลักษณะเขาสิเป็นกีบ ฮอยแมงเจาะ Look like the bug already been in there honey.
Yeah, well, take it out and see if you can find it.
Wow, look at that. Huge one. เด็ดขามันไว้รอนี่ก่อนนะ ให้มันได้ขึ้นให้เฮากินอีก เบิ่ง เบิ่งอันฮากเขาค่ะ เบิ่งสปอร์เขา Yeah. พระเอกบอก throw in your garden ว่าซั่น Found the little one here. I don't know what it is. เดี๋ยวนี้ เอาขามันไว้ เอาเกิดอีกเด้อ คันแม่นแนวกินได้ <laughs> คันแม่นแนวกินได้ จูลี่สิได้บ่ต้องไปหาไกล <laughs> หากินอยู่บ้าน <laughs> เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ นี่เบิ่ง อุ้ย คักคักคักค่ะ นั่นเด้อค่ะเด้อ จูลี่เอาไว้ข้างหิน ข้างก้อนหินหั่น ถ้าเทียมันขึ้นให้อีก See any more? No?
Walk around, I'll be back.
จูลี่ถาม มีอีกบ่ บ่ ซั่นบ่เห็น ลองย่าง ลองย่างรอบๆ เบิ่งว่าซั่น พระเอกลาวบอก <laughs> ลาวไปเอาฟืน โอ้ย โอ้ย ลาวไปเอาฟืนมาดังไฟฝิง <laughs> ลาวพ้อ ลาวพ้อ ลาวเลยฮ้องวายๆ เอิ้นจูลี่ออกไปเบิ่ง จูลี่ก็เลยออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะ นี่ นี่ นี่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรู้ เม้นมาเล่นนำจูลี่แหน่เด้อ นี่เด้อ นี่ มันคืออะไร มันเฒ่าหรือยัง นี่ แนวนี้ เพิ่นกินกันบ่ จูลี่ยังบ่ทันได้เคยกินเด้อค่ะเด้อ ชนิดนี้ ผู้ใดเคยกินแล้ว ผู้ใดรู้ว่ามันกินได้กะเม้นมาเล่นนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ ไปแล้วค่ะ เข้าบ้านก่อน ฝนรินมาอีกแล้ว บ๊ายบาย พู้น จูลี่เอาดอกไม้เข้าฮ่มค่ะ ย้านมันจุกน้ำตาย บ่แม่นหยังดอก ฟ้าวเอาเข้ามาไว้ในฮ่มจักหน่อย ส่ำพอให้เขาซื่น ย้านตายก่อนได้เอาลงไปห้อยข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน See ya. บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ